หมิงจิรกิติยา หรือหมิงชาลิสาบุญครองทรัพย์นางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่เพิ่งเข้าพิธีวิวาห์ไปเมื่อวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมากับเจ้าบ่าวนักธุรกิจอรรถ วิสุทธิ์รังษิณาภรณ์ท่ามกลางความยินดีของสองครอบครัว และเพื่อนสนิทของทั้งสองคนเป็นงานแต่งที่อบอุ่นมาก ล่าสุดหมิงชาลิสาได้พาไปดูเรือนหอที่กำลังจะสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าจากภาพเรือนหอด้านหน้า และด้านในนั้นแม้จะยังไม่เสร็จสมบูรณ์แต่สัมผัสได้ถึงความอลังการงานสร้างจริงๆต้องบอกว่าสมฐานะเจ้าบ่าวป้ายแดงอย่างอรรถ วิสุทธิ์รังษิณาภรณ์ทายาทห้างหุ้นส่วนจำกัดอุดร Thailand พืชผล และเป็นผู้บริหารประธานของบริษัทสินาจำกัดทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์โดยให้บริการด้านการซื้อและการขายอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นของตนเองที่ไม่ใช่เพื่อเป็นที่พักอาศัยอาทิศูนย์การค้าอาคารพาณิชย์ด้านหมิงชาลิสาได้เขียนแคปชั่นไว้ว่าขอบคุณอาจารย์เชียงที่มาเปิดบารมีส่งพลังบวกหยาดน้ำเพิ่มพลังให้บ้านหลังนี้ก่อนเสร็จสมบูรณ์นะคะอีกอึดใจเดียวใกล้เสร็จแล้ววววหลายคนเห็นแล้วต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่านี่ไม่ใช่บ้านแต่คือคฤหาสน์คือวัง